น่าจะร้องอยู่บนต้นไม้เนี่ยพี่น้อง นี่มองก็ไม่เห็นตัวครับผม รัจฉานฟีล์ม เต็มใจเสนอ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดบ้าง หวานเห็นว่ามันงอกอยู่ท้ายป่านู่นแหละครับ ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำ แม่พูดถึงมืดมืดค่ำๆก็ลืมไฟฉายมาพี่น้อง เอาไว้ฉายไปที่สำนักงานหาย ต้องรีบๆไปมันยังไม่ทันมืดดีอะพี่น้องน่าจะเก็บเห็นแล้วก็มากก็เกินนะเพชรอะพี่น้อง เดี๋ยวต้องเดินผ่านป่าไปหน่อยนึงก่อนพี่น้องมันถึงจะถึงดงเห็ด ทะลุป่านี่ไปก็เจอเห็ดแล้วพี่น้อง นกอะไรอะพี่น้องเสียงร้องอย่างเงี้ย นกแสกหรือเปล่า นี่ก็ไม่เห็นตัวอยู่แถวไหน เสียงกระพือปีกก็ไม่มี บินไปไหนเนี่ย นกพันนี้มันออกหากินกลางคืนนะพี่น้อง ได้เวลามืดมันก็ออกหากินครับ ผมว่าผมรีบไปดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวมันจะค่ำจะมืด จะมองหาดอกเห็ดไม่เห็นนะครับ ผมคิดอะไรได้แล้วพี่น้อง ผมว่าเราเดินเลี่ยงช่องนี้ดีกว่า เราไม่อยากไปตรงทางนั้นนะครับ คือเราไปกวนมันพี่น้องนกมันออกหากิน เรามาทางนี้ดีกว่ามันยังสว่างหน่อยตรงเนี้ยพี่น้องผมว่าดีเหมือนกันนะมาทางนี้ดีกว่าครับยังเห็นทางบ้าง ทางโน้นอย่าไปเลยพี่น้องมืด ไปทางนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวตัดตรงไปนี่เลยครับ ผมไม่ได้กลัวผีนะครับพี่น้อง ขี้เกียจไปขัดคอนกมันไปทางนั้นน่ะเรามาทางนี้ก็ได้เลียงมันน้อยนกก็ออกหากินคนก็ออกหากินใช่ไหมเราต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันพี่น้องว่าไงครับ ผมมารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราพี่น้อง ผมคนเนี้ย อีกอย่างเดินไปทางนั่นน่ะผมไม่ได้เอาไฟมาพี่น้องมืดมืดค่ำๆแล้วไปเหยียบหัวงูก็ไม่คุ้มพี่น้องว่างั้นไหมเอาเราปลอดภัยไว้ก่อน ไปทางนี้แน่นอนกว่าพี่น้อง แม่พวกมึงก็ร้องจริงใช่เนาะ ฟังมันฟังมันพี่น้องมันทำงานเป็นทีมผมว่า เอายังไงดีเอาอย่างงี้ดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวเราเดินตรงไปทางนี้ก่อนครับ น่าจะร้องอยู่บนต้นไม้เนี่ยพี่น้อง เอ๊ะมองก็ไม่เห็นตัวครับผม ผมคิดอะไรได้แล้วพี่น้อง ผมว่าผมเดินกลับทางเก่าก่อนดีกว่าครับ ผมไม่ได้กลัวผีนะครับพี่น้อง แต่ผมไม่อยากกินเห็ดแล้วครับ กลับไปกินน้ำพริกอย่างเก่าดีกว่า ยามจะมืดแล้วพี่น้องผมกลัวมองไม่เห็นทางครับจะกลับลำบากเอาเราเดินกลับมาตอนนี้ดีละพี่น้อง ชีวิตต้องคิดเผื่อไว้ก่อนพี่น้อง ทำอะไรก็เนี่ย เราต้องคำนวณให้มันถ้วนทีก่อนถึงค่อยทำคำพระแต่ว่านิสมะกรนังไสโยพี่น้องคือใครควรให้ดีก่อนแล้วจึงทำแหละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กลับก่อนพี่น้องกลับก่อนดีกว่าครับแน่นอน พี่น้องบางคนก็จะคิดว่าผมมากลัวผีพี่น้องผมไม่ได้กลัวผีนะพี่น้องเพราะผมเป็นศิษย์อาจารย์อ่างอาจารย์อ่างนี่เคยให้คาถากันผีผมไว้แต่ก่อนอื่นต้องปลุกพระก่อน พี่น้องก็จำเอาไปใช้บ้างนะครับตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว <laughs> ผมว่าผมต้องรีบเดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นทางมันจะมืดจะมองไม่เห็นทางกลับบ้านครับผม อ้าวอ้าวมีแสงอะไรแวบๆด้วยพี่น้องเอ๊ะ มันยังไงกันเนาะเอ๊ะต้องรีบเดินแล้วพี่น้อง ชักไม่ได้เรื่องแล้ว บรรยากาศแถวนี้ก็เริ่มขมุกขมัวแล้วพี่น้อง เดินไปมันจะไม่เห็นทางอ่ะพี่น้อง กลับบ้านท่าไหน ไม่ได้เอาไฟมามันอย่างเงี้ยพี่น้อง แหม เออเอายังไงดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมนึกอะไรได้แล้วพี่น้อง หลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับ หลวงพ่อจำวัดกันหมดหรือยังครับ ขอผมมาใส่นอนที่วัดด้วยสักคนนะครับคืนนี้มันมืดผมกลับบ้านมองไม่เห็นทางแล้วหลวงพ่อยังไงไงก็ให้ผมนอนวัดด้วยสักคืนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าสว่างแล้วผมจะกลับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับ